สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Minecraft ซึ่งในตอนนี้สาเหตุที่แหลกก็ไม่ใช่มาจากไหนนะฮะ มันมาจากไอ้ฟาร์มหมูแล้วก็ฟาร์มวัว ตอนนี้ก็กำลังทำฟาร์มแกะ กำลัง ขยายพันธุ์แต่ก็ขยายไม่เยอะหรอก เพราะว่าแกะมันขนมันออกมาเรื่อยๆอยู่แล้ว เวลามันกินหญ้าขนมันก็จะกลับมา มันต้องขยายเยอะ เอาสัก 10-20 ตัวก็พอ เพื่อที่จะเอาไปทำเป็น เตียง เตียงก็ทำอะไรล่ะ เอาไปขยายหมู่บ้าน NPC แล้วก็ทำเป็นฟาร์ม ไปทำเป็นฟาร์มเหล็กได้ด้วย ในวันนี้ไหนๆก็ไหนๆละ เลเวลเรามัน 52 แล้วไง เลเวลเรา 52 อยากจะทำโต๊ะ Enchant Table แล้วก็อยากจะสร้างบ้านใหม่ ก็จะไปสร้างบ้านใหม่ตรงนู้นน่ะ ตรงหมู่บ้าน NPC เราจะพาไปอัปเดตดูว่าหมู่บ้าน NPC เนี่ยผมทำไปถึงไหนแล้วอะไรเงี้ย diamond มี 10 เม็ด เยอะมาก การจะทำโต๊ะ Enchant เราต้องมีอะไรมั่ง 1เรียกว่าอะไรวะ อ่ะ ช่างมัน อันดับแรกเราต้องมีที่ขุด diamond 1 อัน มา ปึ๊บ แล้ว เขาเรียกว่าอะไรว่าอะไร จำไม่ได้ เฮ้ย อ้าว แม่งเอ้ย เด้งเลย ลืมไปว่าปลูกไอ้ฟักทองไว้ ลืม เพิ่งปลูกได้ไม่นาน ไม่น่าเลย เก็บ เฮ้ย diamond ไม่ diamond ไม่ควรพกติดตัว diamond ควรเอาไปเก็บไว้ หวงของหวงเลยเนี่ย อ่ะ ต่อไปเราจะเอา มันเรียกว่าอะไรวะ <laughs> ต่อไปลาวา ลาวาอยู่ฝั่งนี้ จำได้ใช่ไหมที่เป็นบ่อลาวาขนาดย่อมตรงนี้ ไหนวะ ชึบ ชึบ นี่ไง บ่อลาวา ก็มาตักบ่อยแล้วล่ะ ไม่ยาก วางน้ำเทลงไป ลาวามีแค่นี้ใช่ไหม อ่ะ น้ำไม่ลดวะ น้ำไม่ลด น้ำไม่ลด ปึ๊บ โอเค แล้วก็วางน้ำไว้เผื่อมันมีลาวา2ชั้น เราวางน้ำไปก่อน จึบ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  แล้วก็ขุด อ๋อ เขาเรียก obsidian โอเค get ละ เราต้องการ4อัน เรียก obsidian นะครับทุกคน ผมเองก็ลืมไง ถ้าไม่เคยสารก็จะเรียกว่าลืมคาว คำว่าลืมคาวนี่ก็ไม่ใช่ว่าแบบกินหวานเยอะจนลืมแบบอาหารคาวนะ ไม่ใช่ ลืมคาวก็คือแบบ มันลืมแบบชั่วคราวอะไรประมาณนั้นน่ะ obsidian 4ก้อนครบแล้ว ต่อไปก็ต้องทำการ สังหารวัวเพื่อทำเป็นหนังสือ ซึ่ง โอ้โห หมู เดี๋ยวอาจจะได้ฆ่าทิ้งละ เดี๋ยว ค่อยไปทำที่อื่น ไม่ควรมาทำใกล้บ้าน มันจะแหลกมากๆ เราไม่ควรทำใกล้บ้าน ดาบมีแล้วนี่หว่า ต่อไปก็ sugar cane เรามีแล้ว ในรัง ในกล่อง ที่ยังขาดอยู่ก็คือ หนัง วัว เดี๋ยวต้องเคลียร์ออก เอาเยอะๆเลย ตอนนี้ก็ได้หนังมาแล้ว เดี๋ยวขอทำเป็นตัว enchant table ก่อน หลังจากทำเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวค่อยฆ่าเพิ่ม แต่ถ้าถามว่าจะวางตรงไหน มาตรงไหนดีนะ จะวางบ้านใหม่หรือบ้านเก่าดีนะ จะเยอะไปไหมเนี่ยเดี๋ยวแตกเอา จึ๊บ จึ๊บจึ๊บ จึ๊บ แล้วก็หนังวัว มับ อ่าฮะ ต่อไปก็ diamond 2 เม็ด diamond 2 เม็ดจึ๊บเอ้ยไม่ใช่ รับ เพื่อเป็นการไม่ให้เราเสียเลเวลฟรีอีกเป็นครั้งที่2เราจะทำการ enchant ได้ละตัว enchant วางตรงไหนดีวะ วางตรงไหนดีนะ เดี๋ยววางกลางแจ้งไปก่อนเดี๋ยวถ้าจะย้ายเดี๋ยวแบบ มีเวลาค่อยย้ายนี่แล้วก็ ตรงนี้ก็เป็นวางตรงนี้ก็จะวางชั้นวางหนังสือ ชั้นวางหนังสือวาง2ชั้น พอ แค่นี้ก็เต็มละนี่แหละต่อไปก็เอาหนังวัวมาเพิ่ม หนังวัวมีแค่3มันต้องใช้เท่าไหร่วะ ชั้นวางหนังสือ 1ชั้นใช้หนังสือ3หนังสือ3 1 2 3 4 5 6 6 6 3 18ใช้18อัน18คูณ3อีกทีต้องการหนังวัว54ตอนนี้เรามีแล้ว3ก็51ใช่ไหม มี5ตอนนี้มี3ต้องการอีก51ได้เดี๋ยวเราสักครู่นะเดี๋ยวขอฆ่าวัวแป๊บ ตัดฉากนี้ไปเลยมันเป็นฉากที่ค่อนข้างจะรุนแรง เดี๋ยวโดนเหลือง โอเคได้มาเกินคาด <laughs> ได้มาเกือบ2 stack ก็มีไฟแช็กอยู่กับตัว แล้วก็เนื้อกลายเป็นเนื้อสเต็กย่าง คงไม่ต้องแปลกใจนะว่าผมใช้วิธีแบบไหนมันอาจจะโหดร้ายทารุณไปนิดนึงแต่มันก็ ประหยัดเวลาไปมากเลยถ้าถามว่าทำไมเลือดถึงลดเขาก็เผลอเดินผ่านกองไฟไปด้วยไงก็เลยเจ็บไปด้วยไฟแช็กเดี๋ยวไฟแช็กออกเก็บไว้ เดี๋ยวไปเผลอแบบคลิกขวาใส่ที่ <laughs> คลิกขวาใส่บ้านที่ชิบหายเลยนะ พอไหมเนี่ยมันจะพอไหมนะ ผมไม่ได้หมายถึง หนังวัวมันพอแล้วล่ะ ต้องการ20เอ้ยต้องการ51 51ไม่ใช่ต้องการ54จึบมันแหลกจนแบบคราฟของยังลำบากเลยตอนเนี้ย จึบ ปั๊บปั๊บปั๊บ หนังเก็บไว้พอไม่พอ จึบ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ หนังสือ รับ ขาดอีก2โอเค ครบละมา เดี๋ยววันนี้จะเคลียร์ เราปศุสัตว์ออกให้หมดเลย แหลกใช่ไหมอ้าว ไอ้กูวางผิดอีก จึ๊บจึ๊บ ได้ครับใหม่ละ หรือวางผิดปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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  ปึ๊บ นี่แหละ ต่อไปที่ขุด diamond มีแล้วในตัว แต่ ไหนว่าเหล็กเอาว่า ทำที่ขุดเหล็กทำชุดก่อเหล็กเลยเฮ้ยไม่ แล้วเราจะ enchant ที่ขุด diamond หรือไม่ก็ที่ขุดเหล็กไปก่อนเดี๋ยวไปหาขุด diamond ผมเจอแหล่งไว้ละแต่ยังไม่ลงไปขุด เพราะว่าผมรอได้ fortune หรือไม่ ผมต้องการที่จะได้ fortune เพื่อที่จะ ไปขุด diamond ขึ้นมาให้มันได้เยอะๆเราจะ enchant เหล็กไปด้วยเผื่อ เลเวลเอ้ยเดี๋ยว จึ๊บ แตกจึ๊บจึ๊บ มาคอมเมนต์บอกเลย คอมเมนต์คาดการใครแบบใครเดาเก่งๆมาคอมเมนต์แข่งกับผมดีกว่า ว่าอันแรกจะได้ fortune หรือไม่ มับ เปิดหัวมาด้วย efficiency ก็คือขุดเร็วสูงสุด เราจะได้อะไรเพิ่มหรือเปล่า มาลุ้นกันดีกว่า เปิดมาเลยนะอันนี้เปิดซิงเลยนะ1 2เอ้ยเราต้องสวดมนต์กันหรือเปล่าวะ สวดมนต์ใช่ไหม สวดมนต์ โอเคพอเดี๋ยวมันจะเสียเวลาเริ่ม เฮ้ย เฮ้ย ทำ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 มับ อ่ะถือว่าก็โอเคอะ unbreaking แล้วก็ขุดเร็ว อันนี้เปิดหัวเป็น unbreaking เลยนะรอบเนี้ย เอ้ยไม่ เฮ้ยหรือว่าเอาเลยดีวะ เชื่อเสียดายที่ขุด diamond ว่ะ เดี๋ยวค่อยหาหนังสือมาเดี๋ยวค่อยหาหนังสือมา enchant พอได้ fortune แล้วก็ค่อยเอาไปตี แล้วค่อยไปตีบวกเพิ่ม มา เริ่ม 1 2 ซับ แม่งเอ้ย จะได้ fortune ไม่ได้วะเนี่ย ขอ fortune หน่อยได้ไหม ตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บเฮ้ย แต่ fortune 2อ่ะ fortune 2เหล็กแม่งมีโอกาสได้ fortune มากกว่า diamond งั้นเหรอ มับ fortune 2เฮ้ยนี่มาครบเลยเว้ยถือว่าได้ เวลเราเหลือเยอะอยู่พอได้อยู่มั้งอีกอันนึง เปิดมา efficiency fortune 1เราดาบอะ looting เอ้ย เอานี่ดีกว่า เอาเอฟเฟกต์ไฟมา เปิดใส่ efficiency เอ้ยตอนนี้รู้สึกท้อมากเลยตอนนี้มี fortune แค่ fortune 2ถามว่ามันก็ถามว่าได้ไหมมันก็ได้แหละแต่อยากได้ fortune 3ชุดเกราะมี1 2 3 4 32เดี๋ยวพอก่อนได้แค่ fortune 2ที่ขุด diamond ก็เสือกเป็น ไม่อยากจะพูด efficiency IV แล้วก็ unbreaking มานี่กูจะไปขุดทิ้งให้หมดเลยไม่หยอกหยอกหยอก อันนี้ก็เอามาตรงนี้นี่คือ fortune จึบจึบเนื้อเยอะไปเปล่าเก็บเดี๋ยวพาไปดูตรงที่ผมไปขุดไว้ ไม่ใช่ใต้บ้านแน่นอนใต้บ้านมันผมสำรวจหมดแล้วก็คือ เอ้ย fortune กูจะ fortune มาขุดถ่าน fortune ขุดถ่าน เป็นไง fortune 2ได้มาก้อนเดียว อ่ะ ก็มันก็จะสุ่มนะถ้าเป็น fortune 1 ถึง 2หรือไม่ก็3ถ้าเป็น fortune 3ก็น่ามีโอกาสได้ถึง3ถ้าเป็น fortune 2ก็น่าจะได้2เท่าที่ผมคาดการไว้อะนะ ตรงนี้ใช่ไหมวะถูกต้องไหมเนี่ย ปั๊บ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 โอเค ตรงนี้ผมมาขุดไว้ขุดเป็นขั้นบันไดลงแบบนี้เลย หลายๆคนจะสงสัยว่าทำไมพี่ไม่ไปลง dungeon ดีๆจะมาขุดลงแบบนี้ทำไมคำตอบของผมก็คือผมต้องการ cobblestone ต้องการหินเพื่อที่จะทำโปรเจกต์ต่อไปต้อง ก็เลยมาขุดไว้อ่ะนี่ไง diamond ได้มา4เม็ด diamond มี4ก็เดี๋ยวค่อยขนกลับไปธนูต้องเอากลับไปอันละมั้งได้มาจาก skeleton ไอ้บู dungeon มันทะลุไปถึง dungeon เลย จึบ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 ตอนนี้มีดาบ looting อยู่ ไม่ต้องห่วง fortune พร้อม เดี๋ยวเตรียมดาบเลยดีกว่า เพราะว่ามันยังมีจุดที่มืดอยู่มันอาจจะโผล่มาตอนไหนก็ได้ไอ้ตัวเขียวๆกับไอ้ ตัวอะไรวะตัวเขียวไอ้ creeper ตรงนี้ไง diamond ก็เจอเยอะอยู่นะหลายกระจุกอยู่ เห็นไหมก็จะมีที่มืดๆอยู่เดี๋ยวไม่รู้มันจะเกิดหรือเปล่า เดี๋ยวลงผิดรู ตรงนี้ก็ถือว่า diamond ตรงนี้ก็ถือว่าเยอะอยู่นะปึ้ง สองก้อนปึ้ง สองก้อน ได้สี่แล้ว อะไรวะ แม่งเอ้ยตรงเขียวๆไม่แล้ว มันจะมี dungeon ที่หนึ่งที่ผมไปอ่ะมันจะปลอดภัยอยู่ ปลอดภัยจาก Warden ก็คือไม่มีเลยอ่ะไม่มีไอ้พวกสลายสีเขียวเลยอ่ะ เฮ้ยอันนี้กลับไปด้วย อุ้ย ก็พอใช้ได้พอใช้ได้ เดี๋ยวขุดไปก่อน เหล็กก่อ เดี๋ยวเหล็กเอาขอ diamond ก่อน ขอสนใจ diamond แป๊บ แป้ง ได้สอง เฮ้ยนี่ไง ชึบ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  ก้อนเดียวได้มา9แล้วโว้ย9แล้วนะโว้ยถือว่าเป็นความก้าวหน้าตอนนี้วะ เพราะว่าเจอเยอะอยู่นะ อ๋อ นี่ไงด้านล่าง นี่มีอีกไหมวะฝั่งนี้ ไม่มีแล้วมีแต่เหล็กโอเค ลงไปด้านล่างตรงนี้ ปัก ก้อนเดียว อ่ะนี่ไง ป๊อก ก้อนเดียว ป๊อกก้อนเดียว เฮ้ยมีอีกอุ้ยมีเยอะเลย โอ้ยเยอะนี่หว่ากระจุกนี่โคตรเยอะเลย หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง 22 23ส่วนเหล็กก็เอาไว้นี่แหละผมยัง เรียกว่าผมไม่ได้ขาดแคลนเพราะว่า ผมไม่ได้ขาดแคลนเนื่องจากว่าเจอหมู่บ้าน NPC แล้ว ผมก็ได้ทำฟาร์มเหล็กชั่วคราวไว้เรียบร้อยแล้วด้วยอ๋อนี่ไง เจอแล้ว ขอจูนะ สอง บล็อกอ้าวสวย บล็อก หนึ่ง บล็อก ได้มาอย่างละสอง <laughs> ถ้าเป็น Fortune 3 ได้เยอะกว่านี้เยอะเนี่ย นี่แค่ Fortune 2 ก็ แต่ก็ไปเถอะ มันจะมีอีกเมืองนึงอ่ะ มันจะมีอีกเมืองนึงที่ผมไปเจอไว้ระหว่างไปสำรวจพื้นที่ ไอ้แร่ copper บอกเลยนะ ไอ้แร่ copper เนี่ย ไม่ต้องบังคับ ไม่ต้องบอกให้ผมเอา fortune ไปขุดนะเว้ย เอาที่ขุดธรรมดาไปขุดเถอะ แค่ที่ขุดธรรมดา 2-3 กลุ่ม 2-3 กระจุกผมก็เต็มแล้วอ่ะ ของเต็มตัว น่าจะหมดละ ไป กลับขึ้นไป กลับไปด้านบนดีกว่า ไปไปไป มานี่ เดี๋ยวขนกลับไปด้วย เหล็ก copper ถ่าน ทอง ธนู อันนี้ก็มา เอามา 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 ส่วน cobblestone อ้าว ของเต็ม ไว้แหละ ส่วนพวกแร่ copper นะ แร่ copper เดี๋ยว เวลาทำโปรเจกต์เดี๋ยวค่อยมาเอา ตอนนี้ยังไม่มี เอ้ย ตอนนี้ยังไม่มีโปรเจกต์ที่จะทำ โปรเจกต์ตอนนี้ก็อยากจะทำ อยากจะอัปเกรดตัวเอง แล้วก็สร้างบ้านหลังที่2อันนี้เท่านี้ก็จะนานมากแล้วดูละ บ้านหลังใหญ่ถามว่าสร้างใหญ่ไหมก็ไม่ใหญ่หรอกก็พอมีพื้นที่ทำงานนะมีพื้นที่ทำมาหากิน เอ้ย พอมีพื้นที่ทำงาน พอมีพื้นที่ตั้งของอะไรเงี้ย ในอนาคตต้องมีของเยอะแน่ บ้านเราสว่างมากจนแบบ monster แทบจะไม่เกิดแล้วอะ monster จะไปเกิดไกลๆนู่นแหละ ตัวนี้มันไม่มืดก็เลยไม่เกิด ถือว่าเป็นที่ดีนะ ตอนนั้นยังมืดอยู่ แต่ว่ายังไม่ได้ไปปัก ก็ไม่ค่อยเดินไปนี่ มา จัดเต็ม เต็ม อย่าเพิ่ง ขอเก็บของก่อน <laughs> เก็บ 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 โอ้โห เก็บ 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 diamond ออกมานี่ ขอ craft เลยแล้วกัน ชุดเกราะ ชุดใหม่ ซึ่งเป็นชุด diamond ทั้งหมด แหม เอาเสียดายไหมก็เสียดายอยู่นะ ชึบ เอาดาบด้วย ดาบด้วย ดาบด้วย แม่เจ้า diamond เราอยู่ 8 เม็ด โอ้ยไม่เป็นไร diamond มันจะหาไม่ยากหรอก แต่งตัวชุดอะไรครบแล้วเนี่ย ถ้ามีโอกาสได้ fortune 3 มาบอกเลยว่ามันแน่ เพราะว่ามันจะมีอีก dungeon ที่อยู่ฝั่งนู้นน่ะ ผมไปสำรวจพื้นที่มาละ อยู่ฝั่งนู้น มันจะมี dungeon หนึ่งที่แบบปลอดภัยจาก Warden แล้วก็ diamond เยอะมาก ผมก็สำรวจไว้นิดหน่อย อุ้ย protection IV โอ้แม่งอย่างเดียวเลย protection 3 เฮ้ย unbreaking อยู่ ก็ถือว่าใช้ได้นะ unbreaking ก็ โอ้โห สองอย่างนี้ Affinity นี่คืออะไรอ่ะ มันคืออะไรนี่ เดี๋ยวเอาดาบอ่ะเอาดาบ Sharpness Sharpness เหรอ Sharpness แล้วก็ knockback โอเค เดี๋ยวว่างๆ ถ้ามีเลเวลแบบถึง30อะไรเงี้ย เดี๋ยวก็จะหาหนังสือมา enchant ไอชุดเกราะเดิม เดี๋ยวแป๊บนึงชุดเกราะเดิม ไม่ใส่ เก็บไว้ เดี๋ยวค่อยทิ้ง ไม่ใส่ ไอ้ diamond เก็บไว้ อันนี้เก็บไว้ถามว่าเชือกเอาทำอะไร เดี๋ยวค่อยเล่า เดี๋ยวค่อยเล่า ตอนนี้ยังเล่าไม่ได้ เอาละ เอ้ย เกิดลืมกระจก กระจกเอามานี่ กระจกถามว่าเอาไปทำอะไร เอาไปสร้างบ้านไงเรา ก็บอกว่าจะสร้างบ้านไง สร้างบ้าน สร้างบ้าน แครอท แครอทเอามาด้วยจะไปให้ NPC ก็ หลังจากครั้งที่แล้วเนี่ย ที่ผม สร้างบ้านเสร็จอะไรเสร็จเนี่ย NPC มันไม่ค่อยอยากจะเข้าบ้านไปเลย พอมันเข้าไปปุ๊บ มันไม่ได้แบบนอนเลยนะ เข้าไปปุ๊บเข้าไปเดินเล่นเฉยๆอ่ะ ผมก็หาวิธีหลายวิธีโดยการเอากล่อง อุปกรณ์ทำงานของมันอ่ะ เอาไปตั้งไว้หน้าบ้าน เอาไปตั้งไว้หน้าบ้าน สรุปมันก็พอที่จะเข้ามาแต่มันกลับไม่ยอมผสมพันธุ์กัน ให้อาหารไปแล้วมันผสมพันธุ์กันปุ๊บ มันก็แบบเกิดควันอะไรเงี้ย มันผสมพันธุ์กันไม่สำเร็จ ผมก็เลยถือโอกาสต้องให้มันแบบเข้าไป2ตัวเงี้ย ผมก็ ขังมันเลยอ่ะ ก็คือขังเดี่ยวไปเลย เพราะว่ามันไม่ยอม ตัวเดียวมาคอมกันอ่ะ เอ๊ะ เราโล่ทิ้งไว้ไหนวะ เดี๋ยวค่อยสร้างใหม่ก็ได้วะ วัวก็เยอะจัด ไก่ก็เยอะจัด เดี๋ยวได้ฆ่าทิ้งหมดนี่แหละ เดี๋ยวค่อยย้ายไปที่อื่น เดี๋ยวเราไปเจอกันที่หมู่บ้าน DC แล้วกันนะ จะได้ไป รีวิวให้ดูว่าผมสร้างอะไรเพิ่มเติมไปบ้างนะ โต๊ะส่วน โต๊ะอาชีพ ของ NPC เนี่ยผมยังไม่รู้ว่ามันมีอะไรบ้าง ผมอยากจะสร้างให้ครบเลยไง แต่ผมยังไม่ได้แบบไป search ดู ผม search ดูแค่บางส่วนเท่านั้น นะ บางส่วนก็ยังไม่ได้ search ดู เดี๋ยวค่อย search ดู ตอนว่างๆนะฮะ มืดจังเลยนะฮะ ถามว่ากลัวไหม ไม่ โอ้ย บอกเลยว่าตัวเรามันแบบ มัน full power แล้วอะถึงจะไม่เต็มร้อยก็เถอะ มันมืดจัง เอ๊ะ ปาไปดิ เอ้า รู้จักไฟไหม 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 ดาบที่ติดไฟมันร้อนแรงแล้วเข้าใจไหม
ว้าว
โอ้แหลกๆมันโหลดเลยวะ โหลด monster เหรอ ไม่ได้เข้ามานาน ไม่ได้เข้ามานานแล้วโหลด monster กันหรือ เอาซอมบี้ จึ๊บ จึ๊บไหน มาขึ้นมาขึ้นมา เอ้ย มา เอ้ย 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 กระโดดฟันกระโดดฟัน ไม่รู้นะว่ากระโดดฟันเพิ่ม damage หรือเปล่า เห็นหลายๆคนพูดกันเขาบอกเห็นบางคนเขาพูดกันว่ากระโดดโอ้โห เห็นหลายคนพูดกันเขาบอกว่ากระโดดฟันมันช่วยมันเพิ่ม damage ไง มาเลยครับมาเลยครับโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย skele ก่อน skeleton อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ skele กี่ตัววะเนี่ย ไอ้ฟัน ฟันฟัน เอ้า อืม อืม เอาฟัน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  ก็ติดไฟด้วยเลยเนี่ย อืม อืมอืม โอ้ อยากได้เกาะสะท้อนน่ะสะท้อนกลับอะไรมาเนี่ยสะท้อนกลับเป็นไฟ อยากได้แบบนั้นแหละ แต่ตอนยังแต่ว่าตอนนี้ยังไม่เจอหรอกนะ